สวัสดีครับ ขยะล้นโลกฟังแล้วน่ากลัวใช่ไหม That sounds scary, wouldn't you say? ถ้าเราต่อท้ายประโยคด้วยคำว่า wouldn't you say แบบนี้ก็จะแปลว่า คุณว่าไหม ดังนั้น That sounds scary, wouldn't you say ก็จะแปลว่า ฟังดูน่ากลัว คุณว่าไหม แต่ไม่ได้ไกลเกินจริงเลยนะครับ เพราะปริมาณขยะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ อย่างเช่นในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยมีปริมาณขยะมากถึง ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ โดยแยกเป็นขยะที่กำจัดอย่างถูกต้อง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ขยะที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์และขยะที่กำจัดไม่ถูกต้อง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งคำว่ากำจัดอะไรบางอย่างเนี่ย ภาษาอังกฤษก็คือ to get rid of something to get rid of something อย่างเช่น We need to get rid of this พวกเราต้องกำจัดสิ่งนี้ให้ได้เลยนะครับ หรือจะใช้คำว่าเอาไปทิ้งก็คือ to dispose of something หรือไม่ก็ to throw something away อย่างเช่น Would you throw this away for me? ช่วยเอาอันนี้ไปทิ้งหน่อยได้ไหมครับ But please don't throw away our love. อย่าทิ้งความรักของเรานะ นี่ ขยะที่กำจัดไม่ถูกต้องนี่แหละครับ ที่มักจะสร้างปัญหาตามมามากมาย จึงเกิดแนวคิดในการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานนะครับ หรือจะเรียกว่า waste to energy ไม่ใช่ waste of energy เพราะ waste of something ก็จะแปลว่าเปลืองอะไรบางอย่างครับ อย่างเช่น a waste of money ก็คือการเปลืองเงิน a waste of time การเสียเวลาเปลืองเวลา ดังนั้น waste of energy ก็คือเสียแรงเปลืองแรงนะครับ แต่ waste to energy ก็คือการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานนะครับ การเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานมีหลากหลายวิธีนะครับ เช่นนำก๊าซที่เกิดขึ้นจากกระบวนการย่อยสลายของขยะอินทรีย์ในหลุมฝังกลบขยะ หรือ landfill มาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า หรือการนำขยะไปผลิตเป็นเชื้อเพลิงพลังงานสำหรับผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าให้พวกเราใช้ จุดเด่นของ waste to energy เป็นการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพที่สามารถช่วยลดปริมาณขยะ โดยนำขยะหมุนเวียนกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในรูปของพลังงานนะครับ และที่สำคัญช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลังงานฟอสซิล และสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้ประเทศด้วยนะครับ ใช้พลังงานสะอาด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ